โอ้ยังไม่เสร็จอีกเหรอ ฮะ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ โอ้ เดินไปเดินมาอู้อู้อีอีอยู่นี่แหละ เมิดมือ โอ้ มา นี่ครับ ชา ชาเขียวชาเย็น นี่ซื้อมาจากไหนวะเนี่ยโอ้ บาวคาเฟ่ อร่อยอร่อย หวานนะพี่นะ หืม ทำไมของผมมันหวานอย่างเลยวะ ครูเอซื้อมาให้ สะอาดหรือยัง เห็นเห็นน้ำยาเช็ดเงาไหมสเปรย์อะ ฟองดำอะ เช็ดแล้วบ่
ยัง
ไหน ไม่ใช่นี่ นั่นอยู่ในเก๊ะนะ ในเก๊ะฟองดำเห็นไหมดูดิ ในเก๊ะนั่นแหละ ไม่ต้องเช็ดเลยนั่นน่ะเช็ดฝุ่นเสร็จแล้วฉีดเลย แล้วไม่ต้องเช็ดตามเลย เงาแวบไออะไรนะช็อปเปอร์อะเห็นไหม เห็นปะ ฟองดำเล็กๆไหม ไม่เห็นบ่ อีกเกะหนึ่งนี่เกะเล็ก ดูหลายๆเกะ มีหลายเกะ เงาแวบเลยครับ เห็นบ่
เห็นมี
เนาะ
ไหน
ทำไมว่าไม่มี นั่นน่ะเกะนั่นน่ะ นี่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 เกะนี้ อ่าน เออนั่นแหละ นี่อะไรตรงไหนนี่
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม เอกสารยังตัวยังดอกนี่ นั่นแหละ หนังสือสัญญาซื้อขายอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ฉีดไป
นี่ไว้ข้างหน้ารถเลย โอ้ยดินอะไรนี่ โอ้สะอาดสะอาดเลยทีเดียวทีนี้ดู
ติดนะรับประกันไฟติดแล้วนะอ่าติดแล้ว
เออเปิดแล้วผมเปิดดูแล้ว
ไงพี่ทำให้ดูดิฉีดได้หมดนะฉีดไปอย่างเงี้ย
ฉีดฉีดเลยนะไม่ต้องเช็ด ฉีดเลยฉีดใกล้ๆอ่ะ ฉีดเพื่อมันเงาเลย ใกล้ๆอีก โอ้อย่าฉีดข้างนั่นนั่นวะกดพีดฟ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 ีดเออ นั่นแหละ อืม
นี่ก็ทิ้งไว้แล้วเนี่ย อยู่ไว้แล้ว หอมอยู่ไหมล่ะ
นี่เห็นไหม
เปลืองกว่าอีกผมว่าเช็ดแต่แบบที่เป็นคล้ายๆเช็ดชู่น่ะก็ดีเหมือนกันเงาเหมือนกัน
อันนี้ไม่ต้องเช็ดเลย แต่ว่ามันต้องเช็ดพวกอันนี้ออกก่อนนี่ นี่
เช็ดแล้วเนี่ยก็เช็ดมาแล้วเนี่ย
อันนี้มันรอยอะไรนี่รอยดินนี่นี่ ขี้ดิน เนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่ชิดใกล้ๆอย่างนี้เลย นี่ เอา เงาวับนี่ เห็นบ่นี่ เอ้ย สุดจัดเลยทีนี้ <coughs> ตรงนี้เช็ดยัง นี่เช็ดแล้วบ่ เงาแวบดู นู่น เอ้ยดำปีสวยงามมาก อืม พ่นใกล้ๆพ่นใกล้ๆ นี่ เป็นไดเป็นได โอ้ สุดจัดเลย สะอาดสะอ้านครับ อู้ อะไรเนี่ย ฝุ่นเข้าฝุ่นเข้าปิดประตูก่อน เงาวับ อะไรนะ อู้ ดินเหรอ
ดินที่ฝุ่น
อือหือ โอ้โห นี่ไม่ได้ล้างนะเนี่ยตัวเนี้ย เอาลมเป่าออกน่าจะออกดีนะ เนาะ ดูดไม่ออกเหรอ
ก็ดูจะออก กวาดก่อน
นานๆจะทำความสะอาด ภายในสักทีกันเนี่ยเนี่ยเพิ่งครั้งแรกนะเนี่ยที่ทำทำความสะอาดภายในนี่
อยู่ที่คนขึ้นแล้วบางคนมือเปื้อนก็ไปจับไปนู่นนี่
อืม
ถ้าไม่จับก็ไปเปื้อน
เนาะ เดี๋ยวไปดูเหลาน้อยกันหน่อยเสร็จหรือยัง ช่างเสียงช่างเสียง ช่างเสียงอยู่ไหมนี่ กลับแล้ว โอ้ ช่างสิงนี่ กลับเร็วเถอะวะ ห้าโมงปุ๊บกลับปั๊บเลยบ่ ตรงเวลาใช่ไหม <laughs> โอ้ เราจัดเสลี่ยมเลยครับนี่ เห็นไง สะอาดสะอ้านเลยทีนี้ อ่านี่ครับ โอ้ ออกดีเถอะเรา ออกดีเถอะ มันชโลมได้ทั่วดีบ่ อืม โอ้ เออใช้กาพ่นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนี่หว่า มันชโลมได้ ได้ทั่วถึงครับเนี่ย ดูคราบจระบี โอ้ เห็นไหม สะอาดสะอ้านเลยครับหลังจากที่จานโอเอาไป ลุย ป่ายางมาครับเราจัดให้ซะ เลี่ยมเลยนี่ นี่ สวยงามสวยงาม นี่ก็เย็นแล้วได้เวลาผมรดน้ำต้นไม้อีกแล้ว โอเค วันนี้ก็ลาทุกท่านแค่นี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม รถก็จอดกันหมดเลยครับ มีอยู่สองคันไม่ได้จอด มีส้มลายกับ อ่าร้อยสี่สิบครับ ส้มลายก็อยู่ที่เสียวิระนะครับ เสียวิระเช่า เสียวิระเช่าทำงานนะครับ อยู่ที่กระสังนะครับ เจ้าส้มลาย หลายๆท่านก็ถามหา นะครับ ให้แกเช่าเป็นวันครับ วันไหนทำงานก็ได้ วันไหนไม่ทำงานก็ไม่ได้คิดนะครับ ช่วยๆกันไป เดี๋ยวจะไปหาเจ้าส้มลายอยู่ เดี๋ยวดู ว่างๆก่อน โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ รดน้ำต้นไม้ก่อน สวัสดีครับผม